สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนล เนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิพาท่านผู้ชมและ เอฟ ซี มาเบิ่งตอนสุดท้ายของผีเสื้อเนาะค่ะ ผีเสื้อที่มาจับอยู่บน อ่า ต้นบักม่วงที่หน้าบ้านป้า ตอนนี้ก็สิเป็นตอนสุดท้ายท้ายสุดของเฮาแล้วค่ะ ที่เฮาลงกันมาสามคลิปติดต่อกันแล้ว แล้วคลิปนี้เป็นคลิปที่สี่ บ่ได้ยาวส่ำหมู่ค่ะ น้อยกว่าหมู่ เพราะเป็นคลิปสุดท้าย ป้าถ่ายได้แค่สิบแปดนาทีกว่าเองค่ะ ค่ะ เพิ่นก็สิเกาะอยู่ มาจับอยู่ใบบักม่วงเนาะค่ะ อืม หาลางเที่ยเพิ่นเมื่อย เพิ่นก็สิอยู่เฉยๆ อืม ป้าคิดว่าเนาะ เพิ่นก็สิเมื่อย รึเพิ่นแนมหาอาหารบ่ค่ะ ค่ะ เพิ่นก็สิเกาะอยู่จั่งซั้นล่ะค่ะ เกาะนานเหลือเกินค่ะ ค่ะ พอเพิ่นเซาเมื่อยเซาล้า เพิ่นก็สิกางปีกบินพรึบพรึบไปเด้ค่ะ ค่ะ คันเพิ่นเมื่อย เพิ่นก็สิเซาอยู่ซื่อๆก่อนค่ะ คันเพิ่นเซาเมื่อยแล้วเพิ่นก็สิไปเด้ค่ะ นี่เพิ่นก็สิโชว์ลวดลายเนาะ อืม คือจั่งเพิ่น เอ่อ โชว์ความงามให้ป้าเห็นนั่นล่ะค่ะ ให้ท่านผู้ชมเพิ่นรู้ว่าป้าถ่ายเพิ่น เพิ่นก็เลยโชว์ความงามให้เห็นค่ะ เพิ่นก็หยุดอยู่นิ่งๆให้ป้าถ่ายอยู่ตั้งสิบแปดนาทีกว่า นี่ล่ะค่ะ อืม ป้าว่าเพิ่นจะต้องอวดโฉม อวดความงามของเพิ่นเนาะค่ะ เฮามาเบิ่งไปนำกันเนาะจ้า ว่าเพิ่นสิอวดความงามจั่งใดแหน่ค่ะ เบิ่งค่ะ